มาก็เลยบ่ว่าเหาะ
เห็นว่ากูเห็นเสา
มาแต่มื้อใดมาแต่มื้อใดมาบ้านนี่บ่
มาแต่มื้อซื้อ มามื้อซื้อมื้อนั้นบ่ได้เฮ็ดหยังมื้อศีลเนี่ย
บ่ อืมแม่น
กูเลยบ่ให้เฮ็ด
เพ่ง
แต่จะเห็นคำนี้เป็นปืนแรง
เอ้ก็บ่เป็นหยังมันเพ่ง
มึงเบิ่งอ่ะมาโทษโทษบักกูว่าบักกูไปป้าเพิ่นมาโทษไอ้กี้ว่าไอ้กี้บอกเพิ่นไปพี่บ่า
อืม
ว่ามื้อนั้นกันกินน่ะเบียร์เมามื้อนั้นแม่นผิดกัน
อืม อยู่ต่างประตูนี่บ่
อืม มันเฮ็ดเพื่อนให้เขา
มันอยู่ขาดมันอยู่ขาดมันแม่นหรอ
เอาสิกินเบิดปลาได้ได้
ไม่รู้นะ กูกินเลยได้สามอัน เอามากิน ว่าจะเอาถุงใหญ่เนี่ยไปเพราะว่าหายแล้วจะไปได้ถุง
ตัวนี่ทุง
ต้องไอ้ถุงหน่อยนี่กับตารถ
เดี๋ยวแรงมาจับนี่ซอยไหนด้วย
มึงไปวัดปู่เนาะ
ว่าสิสิ
กูว่ามึงไปวัดปู่ปะ
กูบ่ได้ไปกูขี้ขลาด
เฮ้ยไงเอื่อยกูวะ
อีกข้างข้าง
กูจ้างอยู่แล้วเรื่องไง
อืม
มันรุ่มนี่
ดินเทามันขึ้นหลาย
อืม
มันขึ้นกว่ากูปีดินเทา
ดินผุ
อืม
ดินผุผุ
เฮ้ยแต่ไงวะ
มันขึ้นกูปียากนะมันจะโก้นโคตรไปเที่ยวไปเหยียบมันมันก็ผุผะผุผะ
คือมันคนมาหลายอยู่
ปีไรคนสิบ่หลายผุ ไปกินบ้านเย็น
กาผ่านทางมันกลัวพ้นท้องบ่ได้เก็บแล้ว พี่ กาก้นเขา บ่ได้เก็บไม่ได้เสียค่าที่ฝากรถห้าสิบพันก็แล้วจบ
เอาอีกได้หาพันเป็นสิบพันนะ
การบริการขายก็บ่ได้เสีย
เดี๋ยวแรกมันยกได้ซอยด้วย
ค่าค่าที่หาพันได้เนี่ย
แต่อีโต้นก็
เออไม่เคยข้างหลัง
มาแต่เอาขอบใจ เป็นน้ำ มาโถดน้ำมาโถดไอ้กี้ไว้กี้บอกคนไป
โอ้ร้อนน้ำหมดเลย
แล้วก็มาโทษอันนั้นนะโทษบอกกูว่าบอกกูไปป้าเพิ่นกลัวพี่บ่ากลัว เออมันนี่ก็มาบอกว่าย่านเสียเสียการเพิ่น ว่าเพิ่นเป็นพนักงาน โอ้ยเบาปีนอยู่เออไอ้กี้จะบอกว่าเจ้าหันเบามือก้อนว่า เบามือก้อนนี่ยังไว้ไอ้กี้บอกมือก้อนว่าบ่ได้เอามามือก้อนว่าบ่บ่เออนี่เนาะ มันเอาหาพันในไอ้กี้
ห้าพัน
โอ้ผู้ชายก็ติดแม่อีห้าพัน
ห้าพันก็ติดเด้อเต้กูขาดห้าออกว่ะ
เห็นบ่
อืม
เห็นบ่เขาว่าเอาหาพันได้
อืม
มั่วเดี๋ยวเนี้นะ
เดี๋ยวมือแรงมัน
โอ้ยอิง
ยกเขาขึ้นเลย ยก
เย้พระเจ้ารับตัดไปละสยุ
เขาเว้าคนอยู่ทายได้บ่คิดเลย
ตัดเขาพระตัด
อืมเป็นหยัง
บ่แล้วตัดเลยบ่
โอ้จะไปตัดอยู่เทิงแต่ยังสิไปเฮ็ดหาอยู่
ฮะได้เลย
ไม่อยากไปจักอัน
นี่ กล้องหนึ่ง แปดอัน
เออแบบนี้ ใส่ต้องอันไหนเนาะ ว่าถ่าย
ก็เลย
ว่าหนาจอดร้ายหนาใสเด้ <laughs> มันจอดร้ายหนาใสเด้หนาเด็ก
โอ้ใช้ที่หลอกบ่หลอกจะได้เป็นหลอกกูคือคอยพูด
ว่าในบายนะฟังที่เจ็บเจ็บ
มันหลอกห่อนนี่
คันว่าอันนั้นเนาะใส่บังเบิดมันก็ยังอันนี้
โป้งไหม ป้าสั่นโป้งไหม
พี่ถึกเนาะแสงมันเนาะ
มันแดด
โอ้โหเย็น
ไผนอสิมาเอากกกล้วยเนาะ
ร้อยป้าไป
หลอกเบิด
ตัดเอาออกหั่นแหละป้าไว้เฮ็ดหยัง
มันมันจะสีแดงอะไรนี่ มันก็หอน เดี๋ยวมันหอน
ฮู้ป้าไว้มันก็หกอยู่จังซั่น
เออมาตัดได้ผู้ดีคอย ไม่จะลงถ่าย
ว่าว่าพอได้กินหมากมันตัดทิ่มเมีย
ไอ้คิดว่าสิเอาปีมันเอาหรอบ่
บ่ เมื่อได้เสียงจะเรียกว่าเสียง
กินหมากกินใบใส่ใบมัน
อยากให้กูเฮ็ดแจ่วปลาแกะอะไรกูเฮ็ดเข้มซะมันแล้วไป
พวกสองคนมันบ่พอสิได้ไปใส่นี่
เฮ็ดมื้อก่อนก็แซ่บแซ่บดังเอ้ยกูสิเอามาให้มึงเฮ็ดว่า
มันเฮ็ดให้เข้มต่ำแม่นบ่
น้ำลายเค็มซ้ำ
จ้าที่เป็นบ่
โอเคใช้สายไฟมาที่ติดจอด ลง
บ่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 
มาไว้มาวันนี้จะสอบเนาะคุณฟังเนาะ
ไม่มาว่า ไปเรียนประสบก่อน
มึงถามคอยว่านี่
ทำหยัง
ใช้ยินสีมึงมีว่าให้แม่ที่บ่ว่ากูจะมาแต่ใส่ตีมา